งานจบไปแล้ว แต่เรายังไม่จบนะคะทุกคน เก็บตกกันยาวๆเลยจ้า นี่คือการเดินทางไปเที่ยวงานไทยนั่นเองทุกคน ที่ไหนที่ Brugge ที่ผ่านมาจ้า วันนี้คนเยอะมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าอากาศก็ดีปลอดโปร่งนะคะ
มาถึงแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เริ่มละ นี่คือ Brugge นะคะ สถานีรถไฟตรงนี้ เรากำลังเดินมุ่งตรงไปที่งานไทย คนเยอะมาก ตอนนี้อากาศกำลังเริ่มดีแล้วนะคะทุกคน นี่ คุณชายก็เดินมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย ไม่รอคุณเมียเลยนะคะ ต้องรอดู สุดยอดเลย บรรยากาศดีค่อนข้างดีเยอะเลยแหละทุกคน นึกว่าฝนจะตกนะ วันนี้ทำท่าทำทางว่าฝนจะตกแหละไม่ตกแหละ สุดท้ายก็โอเค มันบน
ณ โมเมนต์นี้อยากจะให้ทุกคนนะ ได้เดินตามกันไปด้วยและชมบรรยากาศโดยรอบไปด้วยจ้า สถานที่คนพลุ่นพล่านตลอดนะคะ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นวันไหนๆ เพราะที่นี่คนเข้าออก โดยเฉพาะต่างชาติที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ สถานที่เก่าแก่เอ่ย หรือว่าสิ่งต่างๆมากมายนะคะ ที่เขาเก็บสะสมมาหลายศตวรรษแล้ว เราก็ได้มาถึงสถานที่จัดงานไทยแล้วจ้าทุกคน เห็นไหมซุ้มอาหารเต็มเพียบ คนเริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศโดยรอบกันจ้า คุณชายก็ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ รีบติ่งไปเลยทุกคน หาที่จองก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนเราก็เดินชมบรรยากาศโดยรอบดูค่ะ นี่คือซุ้มอาหารแต่ละซุ้ม บอกเลยว่าน่าอร่อยมากทุกคน มาถึงจุดแต่ละจุดเนี่ย อยากจะแวะเข้าชิมมากๆเลยล่ะค่ะ ดูผู้คนแค่เริ่มสตาร์ทงานนั่นเองนะคะ สุดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คำว่าความเป็นไทยของเรา การทักทายและคำว่าสวัสดี ด้วยรอยยิ้มนี่ อิ่มเอมจ้า ซุ้มแต่ละซุ้มมีทั้งอาหารคาวหวานและของขบเคี้ยว บอกเลยงานนี้ไม่หมดตังค์เนี่ยเป็นไปไม่ได้จ้าทุกคน ดูสิคะ หน้าตาไก่ย่างเอ่ยอะไรเอ่ยผัดไทย หรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน แต่ก่อนยังไม่ถึงขนาดนี้ ปัจจุบันนี้อาหารไทยได้แพร่สู่เข้าตลาดทางยุโรปเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครๆก็ออกปากว่าอาหารไทยถูกอกถูกใจ หนุ่มๆสาวๆต่างชาติมากๆเลย ดูแค่การเริ่มสตาร์ทงาน คนพลุ่งพล่านขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวงานไทยไม่ใช่แค่มาดื่มมาเที่ยว แต่เป็นการสร้างพันธมิตรหรือไมตรีจิตกับชาวต่างชาติได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ตลาดไทยเนี่ยบอกเลยถ้าใครได้มาแล้วจะกลับไปมือเปล่าก็ไม่ได้นะคะ มีของกระจุกกระจิกเยอะแยะมากมาย พร้อมทั้งของฝากต่างๆ ที่เราสามารถจับจ่ายซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มาด้วยกันนะคะ และก็ในทุกๆปีอัตราการเข้าเที่ยวเยี่ยมชมงานไทยเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนที่นี่แบบพร้อมเพรียงกันมาก ไม่จำเป็นต้องพกอาหารมา
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี ฉันเห็นเธอไลฟ์สด
<laughs> กำลังอยู่ตอนนี้ก็ทำคลิปอยู่ กำลังดูไปเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง
วันนี้ไม่มาออกบูธเหรอคะ
หลังจากนี้ก็เดินเที่ยวกันยาวๆเลยจ้า และอีกหนึ่งอย่างนะคะ อยากจะให้ได้เห็นกันบ้าง เรามาซุ้มคนดังด้วยนะจ๊ะทุกคน แม่สายชนนั่นเองเนาะกำลังตำส้มตำขยันสุดๆจ้า
สาว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
สักครู่นะคะ
แต่ละคนขยันขันแข็งมากทุกคน ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อจะทำภารกิจให้ออกมาได้ดีที่สุด และก็ทำอาหารให้ลูกค้าถูกใจที่สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่ แยกไม่ได้เลยล่ะค่ะสำหรับแม่ค้าทำกับข้าวนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครได้มาเที่ยวงานไทย ก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าของคนไทยด้วยกันนะคะ มีทั้งเครื่องนุ่งห่ม และก็สมุนไพรแห้ง ผักผลไม้ และสิ่งต่างๆที่เราเห็นนี่ล่ะค่ะ พอมาถึงฝั่งนี้ก็จะเป็นการคลายเครียดนะทุกคน สามารถนวดผ่อนคลายได้ และก็ โซนนี้เน้นๆเลยจ้า จะเป็น ต้นพริกเอ่ยผักเอ่ยสิ่งที่เราสามารถนำไปปลูกได้นะคะ และอย่างสำคัญผักไทยทุกคนค่ะ เป็นอะไรที่ทุกคนต้องมาแล้วก็ต้องซื้อกลับบ้านให้ได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะแม่ค้า อุ
ชอบดูพวก้แก
ย เรามาเจอแฟนคลับแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาช็อปให้หมดเลย เอาบัญชีผัวมาเลยเอาบัญชีผัวมา <laughs> เอา
ดีจังมีบัญชีผัวให้ช็อป
เนาะ ห้องสุรี นี่แฟนคลับเขาคุยกับยายจ๋า
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
มาป่ะยายจ๋า
ค่ะตอนนี้
มาป่ะ
น่าจะยังไม่ถึง เดี๋ยวสักพักก็มาถึงแล้วแหละ
มารถไฟอ่ะ
อะค่ะ มารถไฟ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จ๋าน่าจะมา
เออเหมือนกันป้าก็มารถไฟ ป้าก็มารถไฟ
รถไฟเหมือนกันค่ะ
นี่จะมาหมาหมดเลยเอาบัญชีผัวจ่าย
ดีจัง ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีแฟนกลับมาทักนะทุกคนไอ้คอยก็ตกใจ แต่ว่าก็น่ารักทุกคนเลยเนาะ มาพี่น้องเบิงรถ นี่คือแม่ค้าแสนสวยพระราชนีนะคะ ไปอยุไซพ่อมองนั่นนะคะ โอ้ยคักขนาด เบิงพริกทุกคนพริกพริกพริก ผักสดๆทั้งนั้นเลยไหม ต้นมะเขือก็มี
2 กับ 5รวมได้ค่ะ2 กับ 2 กับ 5รวมได้
ไอเราก็ยืนงงสิคะเสียงแจ่มเลย
กำ
กระถาง 3กระถาง 10รวมได้นะคะ
คักขนาดเสียงนี่บ่ลด
พริก 3กระถาง 5จะ3กระถาง 5 3กระถาง 5จะ3กระถาง 5ค่ะพริก
เล่นเอาหูชาเลยไหมล่ะคราวนี้
หมดหยอดเลย
หาเดินผ่านไปเลยนะคะ
คอยว่าบ่ท่านเล่าว่ามันยังอื่นนะทุกคน
เชิญค่ะไม่ซื้อไม่หาเดินผ่านไปเลยค่ะ
ปรากฏว่าจะเรียกหรือจะไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดอย่างนี้แม่ค้าอยากจะไล่ลูกค้าหรือว่าอยากจะเชิญลูกค้า อันนี้เซินทางตรงแม่นบอกโอ้โห ถ้าเซินทางอ้อมนี่น่าจะหนักกว่านี้อีกเด้เนี่ย เอาเดี๋ยวทุกคนจับใจก่อนทุกคนบ่ไหวดอกแม่ค้าสิไล่อีกแล้วเดี๋ยวนี้ออนซอนเนาะ ออนซอนทั้งคนซื้อทั้งคนขาย โพดโพหมักแตงหมักโมแท้ อุ้ยใครล่ะเอาน้องหนูมาด้วยเนี่ย พี่แววเอาเพื่อนมาด้วยทำไมเนี่ย เพื่อนเธอน่ารักมาก ไม่มีกล่องแกะด้วย เฮลสลัก Ja,
Ja,
dat niet alleen. นั่นไงกระเพราแดงอยู่ข้างๆค่ะ โอ้ยงามค่ะ ผักก็สวยเหมือนคนขายเลยเนาะ ไว้ยา ต้องออกมาหลังบ้านทุกคน
พิธีเลยจ้า พิเศษหน่อยนะคะ เพราะเราขาดไม่ได้เลยก็คือมาซื้อทุเรียนนั่นเองเนาะ และก็จำพวกปลาร้าเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราต้องใช้ในครัวเรือนนั่นแหละค่ะ ผักสดๆก็เยอะแยะเต็มไปหมด ขนมขบเคี้ยวก็สุดยอดเลย
มันมาเที่ยวเนี่ยนะเขาดื่มอะไรกันอ่ะ
โอเค
มีอะไรบ้าง
โอเค
นั่นเครื่องดื่มอะไรอ่ะ
รู้สึกจะเป็นเบียร์
เบียร์อะไรนะ
เบียร์อูลิฟอน
โอลิฟันเหรอ
เบียร์อูลิฟอน
เมืองไทยเขารู้จักเหรอ
อูลิฟอนเบียร์ช้าง
เอาดูแม่ค้าแต่ละคนนะคะ ตอนนี้หัวฟูกันหมดแล้ว ลูกค้าก็หิวข้าวค่ะ แก้วลูกค้าหิวข้าวแล้วค่ะ ไปแล้วนะ เอาละทุกคนขากลับแล้วนะคะ สุดยอดเลย งานนี้ไม่ต้องถามถึงตอนนี้นะคะ คนเยอะมาก เน้นๆ แต่เรา นี่ไงติดกระดับทุกคน ทั้งผักทั้ง พืชพันธุ์นะคะ เพื่อจะไปขยายต่อ ปลูกผักเนาะ ทำสวน แล้วก็คนตอนนี้กำลังมานะคะ จนถึง4 ทุ่มนะทุกคนงาน แต่เรารอไม่ไหวแล้ว เหนื่อย มาทั้งวันแล้วนะคะ มาตั้งแต่เช้า ตอนนี้อาหารก็เริ่มน้อยลง แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายทำต่อแล้วนะคะ นี่คือจุดประสงค์หลักเลยคือไม่ไหวแล้ว เหนื่อยสนุกก็สนุก ดู นี่คือบรรยากาศ บอกตรงเลย สุดยอดมากๆ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ปีหน้าว่ากันใหม่ แล้วก็สถานการณ์ ไทยปาร์ตี้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยดูกันว่าสาวสว่างมีเวลาไปถ่ายทำให้ดูไหม นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ยายขามารู้สึกจังใด <laughs> แล้วตอนขากลับละเอ้ย มวยเป็นยังไงมวย
กระเป๋าแบน
แฟนยังอยู่ไหม
ชักถือ